กลุ่มพีมูฟออกแถลงการคืนความเป็นธรรมให้ความเป็นคนออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหยื่อทวงคืนผืนป่าเรียกร้องให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของพีมูฟเร่งออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเสียหายหรือผลกระทบจากการดำเนินตามนโยบายทวงคืนผืนป่าตั้งแต่ยุครัฐบาลคสช.โดยเฉพาะกรณีนางแสงเดือนตินยอดหนึ่งในเหยื่อถูกกระทำจากนโยบายรัฐซึ่งได้ยื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมการการที่ดินเพื่อขอให้เร่งรัดกระบวนการออกกฎหมายว่าด้วยการนิรโทษกรรมแก่ราษฎรเพื่อให้ตัวเองและผู้ได้รับผลกระทบจากนโยบายดังกล่าวได้รับการเยียวยาแก้ไขปัญหานอกจากนี้นางแสงเดือนยังยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกาวอนขอให้ศาลชะลอหรือเลื่อนการอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในวันที่ 28 กันยายนนี้ออกไปก่อนเพื่อรอการดำเนินการยกร่างกฎหมายว่าด้วยการนิรโทษกรรมแก่ราษฎรอบจ.พัทลุงและภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดโครงการขับเคลื่อนแผนชุมชนสู่การพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการเพื่อระดมความคิดเห็นการพัฒนาซึ่งขณะนี้ภาคประชาชนในพื้นที่ได้ตกผลึกทางความคิดร่วมกันวางเป้าหมายไปสู่พัทลุงมหานครแห่งความสุขขับเคลื่อนผ่าน8ประเด็นอาทิการศึกษาการท่องเที่ยวชุมชนพื้นที่พิเศษหรือการจัดการทรัพยากรนายกอบจ.พัทลุงระบุว่าการขับเคลื่อนในประเด็นหลักทั้ง8ด้านมีความสำคัญอบจ.พัทลุงพร้อมสนับสนุนและเป็นตัวกลางประสานงานกับรัฐบาลเพื่อบูรณาการร่วมกับส่วนราชการและภาคประชาชนให้การพัฒนาเกิดเป็นรูปธรรมสร้างความกินดีอยู่ดีมีสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว นักเรียนชั้นป .5 ป .6 โรงเรียนบ้านฉลองจังหวัดภูเก็ตซักซ้อมทำ CPR กับหุ่นจำลองตามที่อาสาสมัครชมรมไลฟ์การ์ดฝึกสอนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุฉุกเฉินเบื้องต้นตามโครงการเอื้อมมือไปหาทุกโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตัวเองและปฐมพยาบาลเบื้องต้นหากเกิดเหตุฉุกเฉินพร้อมยกกรณีนักเรียนที่เข้าไปช่วยเหลือทำ CPR ให้นักเรียนที่ถูกไฟฟ้าดูดจนสามารถกู้ชีพได้รองผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่านักเรียนให้ความสนใจเรียนรู้เพื่อช่วยเหลือกู้ชีพอย่างถูกต้องเนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเป็นเกาะมักเกิดอุบัติเหตุจมน้ำเกิดขึ้นบ่อยครั้งสำหรับหลักสูตรการช่วยเหลือกู้ชีพมีสอนในโรงเรียนโดยเฉพาะในต่างประเทศเพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในกรณีฉุกเฉินแต่ในประเทศไทยเป็นเพียงวิชาเลือกในวิชาลูกเสือเนตรนารีซึ่งโรงเรียนบางแห่งไม่มีอุปกรณ์และเครื่องมือที่จะสามารถฝึกสอนนักเรียนได้อย่างทั่วถึง